เรียกได้ว่าเป็นกระแสพูดถึงตั้งแต่ยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการครับสำหรับซีรีส์เรื่องเกมรักทรยศนะครับผลงานรีเมคซีรีส์ชื่อดังจากอังกฤษอย่าง Doctor Foster ที่กวาดรางวัลและก็ได้รับความนิยมมากมายทั่วโลกนะครับหรือว่าที่รู้จักกันดีในเวอร์ชันเกาหลีใต้อย่าง A World of Married Couple นะครับที่มีกระแสโด่งดังแจ้งเกิดนักแสดงของเกาหลีเนี่ยหลายคนเลยครับทำให้แฟนๆชาวไทยก็ต่างตั้งตารอคอยเวอร์ชันไทยว่าจะออกมาเป็นยังไงกันแน่โดยก่อนหน้านี้ครับมีข่าวเรื่องการวางตัวนักแสดงนำออกมานะครับเป็นการประกบคู่กันครั้งแรกของซุปตาตัวแม่อย่างพี่แอน ทองประสมครับและก็พระเอกสุดหล่ออย่างคุณอนันดา เอเวอร์ริ่งแฮมนะครับรวมถึงคุณแพทรีเซีย กู๊ดด้วยที่จะมาร่วมฟาดฟันบทบาทในซีรีส์เรื่องนี้ครับ และก็ล่าสุดครับเรียกเสียงฮือฮาได้ครับหลังจากที่ Instagram ของพี่แอน ทองประสมนะครับได้โพสต์ภาพโปสเตอร์สุดแซ่บในลุคคุณหมอสาวผมสั้นสุดเฉี่ยวกับสามีนะฮะที่รับบทโดยคุณอนันดา เอเวอร์ริ่งแฮมนั่นเอง แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าเมื่อหมอโดนสามีนอกใจจุดเริ่มต้นเกมรักทรยศจึงเกิดขึ้น งานนี้แค่ภาพนิ่งนะฮะก็แซ่บไม่ไหวแล้วเข้มข้นแน่นอนครับ ซึ่งก็มีทั้งเหล่าคนบันเทิงแล้วก็แฟนๆเนี่ยร่วมส่งอีโมจิไฟลุก พร้อมรอติดตามผลงานแซ่บๆของทั้งคู่ในเวอร์ชันไทย ก็ถือว่าน่าติดตามมากๆเลยครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fan page True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ